อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูง เปรียบดังนกยูงอ้ายมันนก
ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเพจ AK โปรเจค นะครับจะมารีวิวนะครับ โปรเจคเตอร์นะครับรุ่น C9 นะครับตัวนี้ Built-in Android Wi-Fi Bluetooth นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับความละเอียด 1280 x 720p นะครับ พอเชื่อมต่อนะครับก็จะมี AV นะครับ VGA HDMI 1 HDMI 2 นะครับแล้วก็ USB นะครับ2ช่องนะครับ สามารถนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ Bluetooth นะครับได้หมดครับต่อกับลำโพง บลูทูธภายนอกครับ แล้วก็สามารถโหลดแอปนะครับเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับหรือ APK นะครับสามารถเป็นภาษาได้หลายภาษานะครับ C9 นะครับ Android 6 นะครับ มาดูแอปนะครับที่มีตัวเครื่องนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ดู YouTube ได้เลยนะครับ แอปนะครับสามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะครับจากตรงนี้นะครับ ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดได้หมดนะครับ นี่ครับหน้าตานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูหนังดูทีวีดูบอลนะครับ ถ้าจะเล่น Facebook นะครับก็โหลดแอป Facebook มาติดตั้งนะครับก็ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ขยายหน้าจอ
วันนี้เป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่ช้างอารีนาปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับกวางซงมหาภัยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแล้วตัดได้ครับนฤบดินทร์มาครับทางขวานฤบดินทร์ไหลมาตรงนี้โอ้โหดูครับอินแกโซจังหวะแรกแล้วแต่งเข้าซ้ายยิงลูกยังติดเซฟของสรานนท์ครับข้ามคานไป
50 นิ้วนะครับถึง 200 นิ้วนะครับ ตัวเล็กนะครับ ความละเอียดสูงนะครับน้ำหนัก 1.5 กิโลกรัมนะครับ
อุบลจากนฤบดินทร์นี่
ดวลกับชินภัทรลีออกแล้วจะลากไปถึงเส้นหลังย้อนมาอีกทีแล้วล้มตรงไปตรงนี้แต่ว่าเกมเดินต่อก่อนครับจักรพันธ์ไหลไปทางขวานฤบดินทร์แตะแล้วล้มไปผู้ตัดสินเป่าลูกนี้
นี่นะครับตัวเล็กแสงแรงนะครับ แสงดีสีสวยนะครับ หลอด LED นะครับ 50,000 ชั่วโมงนะครับ โอเค ขอบคุณครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับเพจ AK โปรเจค สวัสดีครับ
เนสกาแฟโกลด์เครมา สัมผัสความหอมจากกาแฟผงละเอียดสีทอง
ดีกรีที่เทลงแก้วบอกอ้ายเทแล้วบ่เอาโซดา เจ้าบอกสิเอาน้ำตาใส่แทนโซดาลองเบิ่งจักที เป็นเจ้านางเศร้าคนเดียวหมู่เขามาเที่ยวมวนแตกวุ่นวุ่น มาติด
Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move to our fifth bout, Thailand versus Laos. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อเลยกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ ในมวยคู่ที่ 5 ของเรานักชกไทยปะทะกับนักชกจากสปปลาว Alright, ladies and gentlemen, introducing your Laotian warrior fighting out of the blue corner, 26 years of age, training at Thai San Suk Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for ชายกลางสอสมบัติ Ladies and gentlemen, introducing your Laotian warrior fighting out of the blue corner, 26 years of age, training at Thai San Suk Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for ชายกลางสอสมบัติ And his opponent in the red corner, your Thai warrior. He representing Saraburi province, 16 years of age, ladies and gentlemen. Let's hear it for เอกขุนพลสอศักดิ์นรินทร์ Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Saraburi province, 16 years of age, เอกขุนพลสอศักดิ์นรินทร์
โอ้คู่เอกนำรายการจบกันไปด้วยแข้งก้านคอ